ครับผมสวัสดีครับก็ขอยอนรับสู่ช่อง KDW ความเก่งนะครับผมวันนี้ผมมีชุดเซตสนับลูกค้าใดท่านในที่สนใจอยากทำธุรกิจกิจการคาแคร์แบบเริ่มต้นทำยังไงว่ามีอะไรบ้างผมจะมาแนะนำให้ดูครับผมก็ในชุดนี้ก็ย้ำว่าลงทุนไม่ไม่ถึงหลักแสนนะครับหลักหมื่นนะครับผมย้ำว่าหลักหมื่นบาทนะครับผมไม่ถึงแสนนะครับคุณก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการคาแคร์ได้แล้วนะครับอ่า แดี๋ลวตัวนี้ก็คือเป็นโัวเจตสสำคัญของคาแชร์นะครับมีตัวไหนบ้างเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับผมอ่าอันนี้ตัวแรกนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นโปรเจหลักสาคัญของคารแชร์นะครับผมคนที่ทาคารแชร์ต้องมีตัวนี้นะฮะก็คือเป็นเครื่องฉีดน้ำนะครับผมตัวนี้เป็นของโฟโลนะผมสปาเป็นรุ่นสปาตัน18นะครับผมตัวนี้ก็มีแรงดัน <S <S สูงสุดอยู่ที่อ่า180บาทนะครับผมสามารถปรับแรงดันขึ้นลงได้นะครับผมแล้วก็มีปืนปืนฉีดมาเป็นปืนยาวนะครับผมเนี่ย แล้วก็แถมสายสายไฮ้ราลีกับผมก็มีสายฉีดเป็นไฮ้เรลิกตัวนี้ยาวประมาณแปดเมตรนะครับผมแล้วก็มีหัวฉีดทั้งหมดสี่หัวนะครับให้ท่านเลือกใช้ตามที่สะดวกได้เลยนะครับผมก็เป็นสุ้างโคโลโนะครับผมตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหอวใจหลักอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เป็นของโพรโลครับรุ่นออร่าเจ็ดสิบห้านะครับ,รรรบตัวนี้ถังบรรจุอยู่ที่เจ็ดสิบห้าลิตรนะครับผม ก็ตัวนี้มีสองมอเตอร์นะครับผมมอเตอร์ทําง,งาน,นก็ดูดแรงพอสมควรครับกําลังกําลังวัดของมอเตอร์ตัวนี้ก็อยูู่ที่ประมาณสองพันสี่ร้อยวัตต์นะครับผมก็เป to you know, ็นเครื่องดูดฝุ <im <im ่นก็สามารถดูดได้ทั้งดูดน้ําดูดโคลนดูดเกลียยได้หมดเลยนะครับผมอ่าตัวถัดมาครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องฉีดโฟมครับพ่นโฟมครับเป็นของโฟลูมันไปนนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นถัง70ลิตรนะครับเป็นถังสแตนเลสสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผมเป็นถังอ่าทันงสนิมนะครับผม ก็มีอุปกรณ์ครบใช้ทุกอย่างนะครับผมนะครับเป็นหัวฉีดหัวพ่นโฟมแล้วก็ตัวปรับแรงดันลมนะครับผมตัวนี้ก็ใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณสี่ถึงบาร์นะครับผมในถังก็บรรจุน้ำเกล็ดสิต,ต่อน้ำยาแปดแ8ดร้800อแ้ยเจ็ิซีซีนะครับผมไม่ถึงลิตรนะรบกาใช้น้ำเกลสิลิตรต่อน้ำยาประมาณาไม่เกิน1ลิตรนะครับผมก็สามารถพ่นโฟมได้ตามที่สะดวกน,นะครับผมอ่ะเป็นคนใจหลักตัวสุดท้ายนะครับผม ที่ใช้งานรวมๆไปใแขก็จะเป็นตัวนี้นะขาดไม่ได้ก็ความหลุมนะครับผมความหลุมตัวนี้เป็นของวาลูนะครับผมมีขนาดถังที่สองสองลิตรนะครับมอเตอร์ก็อยู่ที่สามแรงนะครับผมสามแรงก็มีลูกสูตสองหัวนะครับตัวนี้ก็ทํางานแรงงันอยู่ที่สี่ถึงแปดบานะครับสูงสุดแปดบารนะครับผมแรงแรงนนี่ครับาสินค้าทุกตัวของเรานะครับผมก็จะมีรับประกันให้ หนึ่งปีนะครับผมย้าว่าหนึ่งปีนะครับรับการหนึ่งปีนะครับผมทุกตัวเลยนะของกําไรของบริษัทของเรานะครับผมทางลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่่04336770นะครับผมย้ำนะครับ04336770นั่นก็เป็นอินดิไลนะครับผม KTW Line หกพันนะครับผมก็ย้าว่าชุดนี้งบไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับผมงบไม่เกินหนึ่งแสนยาว่าหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นคุณก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการคาแคร์ได้เลยนะครับผม ถ้าในสุดท้ายก็มีคลิดเ่าเข้ามาที่เครทีบิวมาเกียนของเรานะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวที่เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ